สวัสดีค่ะมื้อนี้พามาเที่ยวเมืองอุบลเด้อค่ะ ช่วงนี้มีเวลาเนาะค่ะก็เลยสิมายื่นเอกสารโครงการคนละครึ่งค่ะเฮ็ดเรื่องไว้แล้วล่ะยังบ่ทันผ่านโทรไปสอบถามเพิ่นบอกว่าต้องเอาเอกสารมายื่นธนาคารล่ะค่ะพอดีมาแถว ถนนสัมประสิทธิ์นี่ค่ะเอกสารไปยื่นหม้องนี้เบิ่งเนาะค่ะนี่ค่ะเอกสาร กรอกแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเนาะค่ะธนาคารก็อยู่หม้องนั้นค่ะ ค่ะ
เชิญหมายเลข 835 ที่ช่องบริการ
ค่ะก็ยื่นเอกสารลงทะเบียนเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วค่ะเจ้าหน้าที่เพิ่นบอกว่าเกิดจากสาเหตุเป็นร้านธงฟ้าแล้วแล้วก็ มายื่นลงทะเบียนแบบลักษณะเพิ่มเติมอะค่ะเคยลงทะเบียนเคยเป็นร้านธงฟ้าแล้วก็ลงทะเบียนแล้วแต่ลงทะเบียนบ่สำเร็จอะค่ะก็เลยต้องยื่นกระทรวงมหาดไทยใหม่ค่ะรอ SMS อีกประมาณ3มื้อค่ะสิพามาเที่ยวตลาดเมืองอุบลต่อค่ะบ่แม่นตลาดดอกค่ะเป็นข้างทางค่ะเดี๋ยวสิพามาซื้อ อ๋อฝักบัวนี่เท่าใดค่ะ
มัดละ20 บาทจ้ะคุณน้องจ้ะ
20เอามัดหนึ่งค่ะ
จ้า
ข้าวหลามล่ะค่ะอันเท่าใดค่ะ
20คือกันจ้า
ข้าวหลาม20เอาสีนี่ค่ะสีม่วง
ถั่วแถวอ่อนพอดีเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ20แล้วก็เอา ถั่วต้มถุงเท่าใดค่ะ
ค่ะ20คือกัน
เอาแค่2อย่าง
เอาแต่ข้าวหลามเหรอคะ
จ้ะเอาข้าวหลามกับ เผือกล่ะค่ะไม้เท่าใดค่ะ
รวมได้ค่ะไม่ละ20 ค่ะ
อ๋อรวมไม้ละ 20เป็น 3 อย่าง50เนาะค่ะเอาเผือก
เป็น3 อย่าง 50 ค่ะ
นี่ค่ะ ซื้อของไปต้อนยาย นี่ค่ะชมบรรยากาศข้างทางเมืองอุบลค่ะ ในโตเมืองเลยค่ะ
วันนี้กินนะพรุ่งนี้ก็เดินทาง
ข้างหน้าสิเป็นโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ค่ะ มีแต่แนวกิน ก๋วยเตี๋ยว ตอนนี้กินข้าวอิ่มมาแล้วค่ะ เดี๋ยวสิไปซื้อหมูยอค่ะ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ นี่ล่ะค่ะเมืองอุบลค่ะ บรรยากาศก็คล้ายๆคือ อยู่ในกรุงเทพค่ะ ร้านขนมค่ะ ร้านขนมปังสด ทำได้ ไฟแดง ร้านรองเท้าค่ะ กระเช้าของขวัญ เห็นแวบๆตอนขาไปสิผ่านร้านหมูยอค่ะ เดี๋ยวสิไปซื้อหมูยอ นี่ค่ะ ถึงแล้ว หมูยอตองเก้า ซื้อหมูยอแน่ค่ะ อันนี้20 บาทนี่100ได้จักอันค่ะ
5 อัน
อ๋อ100ได้5อัน ถ้า30ล่ะค่ะ
33 อัน 100
เอาอัน เอ้ยสามเอาอัน
35 3 อัน 100
เอาอันใหญ่ดีกว่าค่ะ เอาละสามอัน100เนาะค่ะ เอา100ค่ะ ก็มี กุนเชียง
เชียงหมูเชียงปลา
กุนเชียงนี่ถุงเท่าใดคะถุงละ 200ก็ได้หมูยอได้
200
กุนเชียงมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆค่ะ เสื้อผ้า อุ๊ยพ่อยายขายกระติบอยู่หน้าเซเว่น อุดหนุนหยังดียายดีเนาะ เกรงใจยาย พอดี กระติบอยู่บ้านหลายอยู่
กำลังไปกินอยู่
ค่ะ ตอนนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศหมูปิ้ง หมูแดดเดียว ปลาปิ้ง ไก่ปิ้งเนาะค่ะ เป็นรถเข็นค่ะ จอดอยู่เต็มเลยค่ะ แต่ว่า สิบ่ได้แวะซื้อเด้อค่ะ เพราะว่า ย่างผ่านมาสิไปธุระต่อค่ะ เดี๋ยวหิ้วไปบ่ไหวค่ะ
จ้า 50จ้าผลไม้นะคะมีหลายอย่างจะเลือกมังกรจ้า
ผลไม้ก็เต็มเลยค่ะ
บักฮุ่งบักนัดบักโม่นะจ้าแคนตาลูปจ้า
ค่ะคลิปนี้ก็พามาเที่ยวเท่านี้ก่อนเด้อค่ะ พอดีแบตก็โทรศัพท์ก็สิหมดแล้วค่ะ ไว้โอกาสหน้าสิพาไปเที่ยวใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ